โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะ มันมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจบ้างวะ อ๋อ อันนี้เหรอ จากคุณอลิสาน้อยวิชัย พี่รับแอดผมด้วย ผมชื่อ I love you โอเค ถ้าแอดไว้แล้วเดี๋ยวผมไปรับให้นะ คนต่อไป ทัศนัก อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่มีอะไรจะพิมพ์ ส่งอีโมจิแล้วกัน <laughs> ขอบคุณครับ 4.15 ใช่ครับ ผมว่างมากเลย ก็เชิญอยู่นั่นแหละ ทีหลังไม่ทำแล้วครับ ไอ้พวกเวรทั้งหลาย นี่มึง นี่มึงกูสติงกูวะเนี่ย มีแต่คอมเมนต์ อะไรก็ไม่รู้ เบียวเป็นเทน อะไรเนี่ย ยิ้มเฉยๆนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไร โอเค อ่ะ ไปดูอันนี้นี่มีคอมเมนต์ด้วย ช่วง 3-4 คลิป ช่วง 3-4 คลิปที่ผ่านมา มีอะไรน่าสนใจ พี่ตัว legend ตัวแรกควรเลือกตัวอะไรดีครับ ตัว legend เหรอ ตัว legend แป๊บหนึ่งนะ ตัว legend เหรอ เลือกตามที่ชอบได้เลยนะ ผมแนะนำว่าทำแบบนี้น่าจะดีที่สุด ขอตอบแทนนะฮะ แนะนำว่าเป็นเซิร์ช เคนจิ สไปซ์ 3 ตัวนี้ ไปเลือกอีกทีนะฮะ แล้วแต่ความถนัดในแต่ละสาย สายบวกลุยก็เคนจิ ตัวโกงๆเล่นได้หลายโหมด ก็เซิร์ช ไกลๆก็สไปซ์ พูดมีเหตุผล สำหรับผมนี่ จริงๆแล้วเล่นได้ทุกตัวนะ สำหรับผม <laughs> คือกูไปเดี่ยวอยู่แล้ว <laughs> ตัวที่น่าสนใจก็อย่างที่เขาบอกไปอ่ะ ตัวหนึ่งที่ผมสนใจก็คือสไปซ์ เซิร์ชนี่ผมไม่ค่อยชินนะ ก็เลยไม่เลือกแล้วกัน สำหรับผม ตัวที่2ก็เคนจิ ตัวที่3ก็ แอมเบอร์ สำหรับผมนะ ตัวที่4 ลีออน ตัวที่5ก็เป็นโคลแล้วกัน ประมาณนี้ โอเค คนนี้ชื่อว่า อาลีหนวดงาม <laughs> ชื่อพวกมึงแต่ละคน <laughs> ฟ็อกโซ ฟ็อกโซ เป็นคนให้คำแนะนำ แล้วก็มีการขอบคุณ โอ้ ดีดีดี สังคมที่ดี ต้องมีการพูดคุย อ่ะไปดู ต่อไปกันเลยดีกว่า มีกี่คอมเมนต์ อ๋อคนนี้คำถามเดิมนะ คำถามเดิม มีคนมาแนะนำด้วยนั่นเองนะครับเป็นลีออนไม่ก็สไปซ์นั่นเองนะ ฮ่า <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค กี่คลิปแล้วเนี่ย3คลิป โอเค5คลิปแล้วกันขอ5คลิปแล้วกันคอมเมนต์5คลิปแล้วกัน คลิปนี้มีคอมเมนต์อยู่2นะครับ เล่นด้วยได้ไหมครับ เพิ่มเพื่อนมาครับเพิ่มเพื่อนมา แต่ว่าผมถ้วยค่อนข้างเยอะนะ เล่นไหวหรือเปล่า อันนี้ต้องถามตัวเองด้วยนะ โอเค ต่อไปครับ คลิปนี้ คลิปรับโรนินนั่นเองนะ มีอยู่คำถามเดียว แซนดี้เก็บถ้วยด่านไหนดีครับ วนอยู่ที่940เอาไปยืนนิ่งดิ เอาไปยืนนิ่งอ่ะ ไม่ต้องทำอะไร รอหลอยอย่างเดียว หรือไม่ก็ไปกับเพื่อน รับประกันเลยว่าถ้วยต้องเพิ่มแน่นอนครับ โอเค สำหรับ5คลิป อยู่ในคอมเมนต์ทั้งหมด นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่า ก็มีคอมเมนต์น่าสนใจอยู่ <laughs> ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค บางทีไอคอนเทนต์นี้ก็อาจจะมีมาเรื่อยๆก็ได้นะ แล้วแต่ว่าชอบหรือเปล่านะ